ฮัลโหล สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้ยังไงก่อนครูขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ ครูชื่อครูอันธิกาสุวรรณคามค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่าครูพิมพ์นะคะ ซึ่งนักเรียนบางคนเนี่ยอาจจะจำหน้าตาหรือชื่อของครูพิมพ์ได้ ซึ่งครูพิมพ์เนี่ยได้สอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ไปเมื่อเทอมที่แล้วนะคะ ค่ะครูเป็นนักศึกษาสังเกตการสอนชั้นปีที่ 4 นะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนั่นเองค่ะ ค่ะ ซึ่งครูพิมพ์นะคะเรียนอยู่สาขาวิชาเทคโนโลยีการศึกษาและคอมพิวเตอร์ค่ะ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะ ก็ครูพิมพ์ก็รู้สึกเสียดายนะคะ ที่ว่าเราเนี่ยไม่ได้เจอกัน ไม่ได้เจอหน้ากันเลย แต่ยังไงก็ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนะคะ ครูพิมพ์ก็หวังว่าจะได้เจอหน้าตาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ก็ในการเรียนกับครูพิมพ์เนี่ย ถ้านักเรียนเนี่ยมีการสงสัยหรือไม่เข้าใจอะไรเนี่ย นักเรียนสามารถสอบถามผ่านครูส่งมาได้เลยนะคะ วันนี้เนี่ยครูพิมพ์เนี่ยจะพานักเรียนมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องการค้นหาข้อมูล การค้นหาข้อมูลเนี่ยคืออะไรนะ เรามาดูก่อน นักเรียนเคยหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตหรือไม่ ใครเคยหาข้อมูลอินเทอร์เน็ตบ้างนะ ครูว่าทุกคนเนี่ยต้องเคยหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะคะ ถ้าอย่างครูพิมพ์เนี่ย ครูพิมพ์ก็จะค้นหาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ อาหารนะคะ อาหารที่สำหรับดูแลสุขภาพหรือแบบเครื่องสำอางที่สามารถทำให้เราเนี่ยสวยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูสิคะว่านักเรียนแต่ละคนเนี่ยค้นหาผ่านอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นเลยเราจะมาดูเรื่องของประเภทข้อมูลนะคะ ประเภทข้อมูลเนี่ยแบ่งออกได้เป็น 5 ประเภทค่ะ ก็คือนะคะข้อมูลที่เป็นตัวอักษร ที่เป็นตัวอักษรนี่คือพวกอะไร กอไก่ ขอไข่นะคะ ตัวหนังสือต่างๆนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นข้อมูลรูปภาพก็จะเป็นรูปภาพถ่ายต่างๆ หรือรูปภาพที่เราเห็นบนหน้าจอนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นข้อมูลตัวเลข นี่ก็เจาะจงอยู่แล้วว่าเป็นตัวเลขนะคะ ก็จะเป็นเลข 1 เลข 2 เลข 3 99 100 ไป ต่อมานะคะ ก็เป็นข้อมูลเสียง ก็จะเป็นเสียงเนี่ยที่นักเรียนได้ยินอยู่ หรือเป็นเสียงของครูพิมพ์นั่นเองนะคะ ต่อมาก็คือเป็นข้อมูลที่เป็นภาพเคลื่อนไหว ก็อาจจะเป็นพวก วิดีโอต่างๆนะคะ ที่เราเห็นในโทรศัพท์บนอินเทอร์เน็ตต่างๆนั่นเองค่ะ ต่อมา นักเรียนรู้จักโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ใดในการค้นหาข้อมูลบ้าง เราจะใช้โปรแกรมอะไรนะในการค้นหาข้อมูล ให้นักเรียนคิดไว้ในใจคนละหนึ่งค่ะ เราจะใช้ เว็บไซต์โปรแกรมอะไรดีนะ ไปดูกันดีกว่า นี่อย่างของครูพิมพ์เนี่ยยกมา 4 ตัวอย่างนั่นเองค่ะ อย่างตัวแรกเลยนะคะ เอ๊ะมีใครรู้บ้างว่าเป็นอะไรเอ่ย มันชื่อว่า Internet Explorer นะคะ ก็จะเป็นรูปร่างตัว E อย่างนี้ อันนั้นก็เป็นสีเหลืองๆคาดไปนะคะ ซึ่งตัวนี้เราก็อาจจะเห็นได้ตามห้องคอมของโรงเรียนเราก็มีนะคะ ต่อมาตัวนี้นะคะจะเป็นที่ คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะใช้ตัวนี้นะคะ ก็คือเจ้าตัว Google Chrome นั่นเองค่ะ จะเป็นสัญลักษณ์วงกลมวงกลมอย่างนี้นะคะ มีสีแดง สีเขียว สีเหลืองนั่นเองค่ะ ต่อมาก็เป็นตัวที่เรียกว่าเจ้าตัว Safari นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินอย่างนี้ ก็ส่วนมากนะคะจะใช้ในเป็น ระบบ iOS นั่นเองค่ะ ต่อมาตัวนี้บางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะคะ ตัวนี้ เรียกว่าเจ้าตัว Firefox นะคะ เอ๊ะรูปร่างมันคล้ายๆอะไรนะ รูปร่างคล้ายๆสุนัขจิ้งจอกนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นโลโก้ที่อัปเดตนะคะจากปี 2019 นั่นเองค่ะ มาต่อมานะคะครูพิมพ์เนี่ยจะพานักเรียนลอง ไปดูซิว่า เอ๊ะเจ้าตัว Google Chrome เวลาเราค้นหาเนี่ยเราจะค้นหาอย่างไรเอ่ย เราก็กดค้นหาเลย นี่ไงขึ้นเลยของครูพิมพ์ขึ้นอันดับแรกเลยนะคะ เจ้าตัว Google Chrome มาแล้วก็กดไปเลย นี่ขึ้นมาแล้วค่ะ นี่อย่างของครูพิมพ์นะคะ ก็ขึ้นมาหลายคนมาก นี่ค่ะ หน้าตาของเจ้าตัว Google Chrome นะคะ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาว่างๆอย่างนี้นะคะ นี่ก็จะเป็น ที่ครูพิมพ์ได้ค้นหาไปแล้ว ส่วนมากครูพิมพ์จะค้นหาอะไร Facebook นะคะYouTube Google Classroom Canva นะคะ ตัว Shopee หลายๆคนเนี่ยค้นหาบ่อยมากนะคะ แล้วก็จะเป็นเจ้าตัว Discord นะคะแล้วก็ TikTok ทุกคนเนี่ยรู้จักนะคะ ก็ส่วนมากของครูพิมพ์เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการเรียนนะคะ ซึ่งถ้านักเรียนสังเกตดูดีๆนะคะ ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นแท็บต่างๆที่เราค้นหาไปนะคะ แล้วตรงนี้เป็นเครื่องหมายอะไรสัญลักษณ์ ย้อนกลับแล้วก็ไปข้างหน้านะคะ ตรงนี้ก็เป็น ตรงนี้ก็จะเป็นแท็บที่เราให้ค้นหาข้อมูลนั่นเองค่ะ เอ๊ะเราจะค้นหาคำว่าอะไรดีนะ เรามาหาคำว่า นี่ไงครูพิมพ์มาจากราชภัฏสวนสุนันทานะคะ เราจะมาดู เราจะมา ราชภัฏ ดูสิถ้านักเรียนสังเกตนะคะ ถ้าพิมพ์ไปคำว่าราชภัฏเนี่ย ก็จะขึ้นมาหลายราชภัฏมาก ราชภัฏพระนคร ราชภัฏนครปฐม นะคะ ก็จะมีนี่ขึ้นมาทั้งหมดเลย แล้วก็จะเขียนมาว่าราชภัฏสวนสุนันทา นี่นะคะ ก็จะมีขึ้น ถ้าเราเขียนไปว่าราชภัฏสวนสุนันทา ก็จะขึ้นมาอีกว่า ราชภัฏสวนสุนันทาค่าเทอม ราชภัฏสวนสุนันทาคณะ นี่นะคะ ราชภัฏสวนสุนันทา 65 ค่ะ แล้วก็กด enter ไปได้เลยนะคะ นี่มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ นี่นะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น เว็บไซต์ที่เราได้ค้นหามานะคะ แล้วก็จะกดไปเลยปุ๊บ ซึ่ง บางคนเนี่ยอาจจะกดเข้าไปอย่างนั้นได้เลยนะคะ กดเข้าไปในเว็บไซต์เลย หรือบางคน เอ๊ะ ฉันอยากหาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะกดย้อนกลับนะคะน่ะเราได้ใช้ตัวปุ่มย้อนกลับแล้ว หลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบ เอ๊ะ ย้อนกลับยังไง ย้อนกลับไม่ได้ก็กดปิดไปเลยนะคะ ต่อมา นี่ ถ้าบางทีเราอยากได้แท็บใหม่เพิ่มขึ้นนะคะ เราก็กดคลิกขวานะคะ กดเปิดแท็บ เปิดลิงก์ในแท็บใหม่ ตัวนี้นะคะ ก็จะขึ้นนี่ตรงนี้เลย นี่สังเกตเห็นไหมคะ อยู่ตรงนี้เลย นี่ก็จะมาขึ้นหน้านี้ เว็บเน็ตครูพิมพ์ก็จะช้าหน่อยนะคะ นี่ก็จะขึ้นเป็นหน้านี้ก็ขึ้นเหมือนกัน แต่ก็จะเพิ่มแท็บแล้วก็จะค้นหาง่ายนะคะ หรือบางคน เปิดลิงก์ในแท็บหน้าต่างใหม่นะคะ นี่ก็จะขึ้นเป็นหน้าต่างใหม่ให้เราเลยค่ะ เป็นไง เน็ตครูพิมพ์ช้ามากเลยนะคะ นี่นะคะ อย่างตัวนี้ ซึ่งถ้าเราจะหาง่ายๆเนี่ย อย่าง ราชภัฏสวนสุนันทา เอ๊ะ แล้วราชภัฏสวนสุนันทา เราอยากดูคณะครุศาสตร์ เราก็ต้องเจาะจงไปคำว่า คณะครุศาสตร์ นี่ไง เห็นไหมขึ้นมาแล้ว คณะครุศาสตร์ เราก็สามารถเข้าไปดูได้เลยว่า ราชภัฏสวนสุนันทาคณะครุศาสตร์ของเราเนี่ย มี สาขา มีอะไรบ้าง อย่างนี้นะคะ สำหรับคนที่อยากจะรู้ข้อมูลนะคะ นี่ขึ้นมาแล้วเป็น คณะต่างๆ สาขาต่างๆของคณะครุศาสตร์นะคะ เป็นประวัติต่างๆ แล้วก็มี ข้อมูลที่นักเรียนอยากรู้นั่นเองค่ะ อ้าว พอเรามารู้ในส่วนของเจ้าตัว Google Chrome แล้วนะคะ เราจะมาดู เอ๊ะ แล้วครูโสเนี่ยจะให้เราทำอะไรอีกนะ ครูโสได้ถามว่านักเรียนเนี่ยจะค้นหาข้อมูลที่ต้องการอย่างไรให้สะดวกรวดเร็ว อย่างครูพิมพ์เนี่ยครูพิมพ์ก็ตอบไปเลยว่าการค้นหาข้อมูล เช่น Google Classroom หรือ Internet Explorer นะคะ ในการค้นหาข้อมูลต้องใช้คำค้นที่ตรงประเด็นกระชับ จะทำให้ข้อมูลตรงตามที่เราต้องการนะคะ ในคำตอบของครูพิมพ์เนี่ยก็ได้เกริ่นมาให้ดูแล้วนักเรียนเนี่ย จะ ไม่ต้องทำตามครูพิมพ์ก็ได้แบบคิดใหม่ก็ได้ แต่ก็แบบขอให้มีความกระชับตรงประเด็นนะคะ ต่อมาเรามาดูใบงานกันค่ะ ใบงานนะคะคำสั่งของใบงานเนี่ยได้สั่งไว้ว่าให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกลุ่มละเท่าๆกัน จากนั้นแต่ละกลุ่ม ร่วมกันสังเกตและวิเคราะห์สัญลักษณ์โปรแกรมใช้ในการค้นหาข้อมูลและโปรแกรมที่ไม่ใช่ในการค้นหาข้อมูลบนกระดาษ แล้วอธิบายว่าเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการหาข้อมูลหรือไม่ ถ้าไม่ใช่โปรแกรมใช้งานอะไรบ้าง ในนี้มีที่ครูพิมพ์สอนไหมนะ เรามาดูกันเจ้าตัวแรกเนี่ย มีใครจำได้บ้าง อย่างตัวนี้ครูพิมพ์จะ ให้ตัวอย่างไปก่อน ข้อนี้นะคะ ครูพิมพ์ก็ตอบไปเลยชื่อโปรแกรมชื่ออะไรคะ คือเจ้าตัว Google Chrome นั่นเองค่ะ ใช้เพื่ออะไร ใช้เพื่อค้นหาข้อมูลต่างๆที่เราอยากรู้ข้อมูลนั่นเองนะคะ นี่ตัวเนี้ยเราได้เป็นตัวอย่างไปแล้วนะคะ ต่อมาก็ ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 เนี่ยให้นักเรียนไปคิดเองแล้วก็ส่งคำตอบมานะคะว่า เอ๊ะเจ้าตัวเนี้ยมันใช้งานอะไรบ้างนะคะ วันนี้เป็นไงนักเรียนเข้าใจบ้างไหมเอ่ย ก็ถ้านักเรียนไม่เข้าใจหรือสับสนงงอะไรนะคะ นักเรียนก็สามารถสอบถามมาได้เลยนะคะ ถามอะไรครูคะตรงนี้หนูไม่เข้าใจค่ะครูคะตรงนี้ผมไม่เข้าใจครับ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวครูพิมพ์เนี่ยจะให้คำตอบกับนักเรียนเองค่ะ ยังไงก็วันนี้ครูพิมพ์ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็เราก็จะเจอกันในคาบถัดๆไปนะคะ ก็ไปละค่ะ บ๊ายบาย